ครับสวัสดีครับผมธารานะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม พื้นที่ที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ตรงนี้เราจะแบ่งขายนะครับเป็นล็อกๆหรือว่าท่านต้องการพื้นที่เยอะ มีอยู่6แปลงด้วยกันนะครับที่ต้องการที่จะแบ่งขาย เนื้อที่แต่ละแปลงก็ประมาณ2ไร่นะฮะโดยเฉลี่ยนะเฉลี่ยแล้วประมาณ2ไร่ ติดถนนกว้าง8เมตรเป็นถนนลูกรังนะครับสาธารณประโยชน์ เป็นลูกรังอนาคตนี้เป็นลาดยางแน่นอนนะครับเส้นนี้เป็นเส้นลัดจาก บ้านระเบาะนาไปบ้านวังขอนนะครับตรงนี้ นะครับแปลงแรกจากทิว สะเดานะครับมาจนถึงเสาตรงนี้ หน้ากว้างประมาณ35เมตร แต่ละแปลงก็กว้างประมาณ 35-40 เมตรนะฮะตรงนี้แล้วก็ลึกยาวลงไปตามสัดส่วน นะแปลงแรกแปลง2ก็จากเสานี้แล้วก็ตัดมา ฝั่งนี้นะฮะ นี่ ก็2ไร่เศษๆเหมือนกันนะครับตรงนี้ เราแบ่งขาย เป็นล็อกล็อกก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับท่านจะเลือกซื้อ แต่ว่านะครับคอนเซปต์ก็คือแบ่งจากฝั่งนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่า ทางที่ธาราหันหน้าไปตรงนี้จากตรงนี้ออกไปประมาณ300เมตรเนี่ยครับเป็นทางลาดยางแล้วนะครับทางลาดยางเส้นนั้นก็จะ เป็นเส้นทางลัดจาก บ้านระเบาะนานะครับไป ทุ่งประพาสนะฮะ ครับแปลงที่2ก็อยู่ตรงหน้าธารานี่ครับ ไม่ต้องถมอะไรมากมายนะครับแค่ปรับระดับ เอาหินมาคลุกนะหินลูกรังมาเทินขึ้นเล็กน้อยก็สามารถที่จะ ก่อสร้างได้แล้วนะครับ ถนนนี้กว้าง8เมตรนะครับกันไว้นะครับ8เมตร เนื้อที่ตรงนี้ประมาณ30ไร่นะฮะ30ไร่ถ้าเกิดว่าท่าน ต้องการแปลงใหญ่ก็ เหมารวมเลยนะครับ บางแปลงก็มี1ไร่3งานนะครับเกือบ2ไร่ก็มีนะครับแนวเขต ที่กันไว้ พื้นที่ข้างเคียงก็ตอนนี้ก็ให้เช่านะครับ ส่วนมากแล้ว ทำนาและก็ปลูก พืชผลทางการเกษตรนะครับ ที่เราเห็นอยู่นู้นนะครับ ก็เป็น บวบนะฮะที่เขาปลูก ส่งตลาดนะครับ ไม่ได้ส่งนะครับ แม่ค้ามารับเองนะแต่ตรงนี้ก็เหมาะพัฒนาเป็นลานจอด ก็ได้นะครับ เป็นบ้านจัดสรรก็ยังได้ตรงนี้นะครับ เป็นโกดังเป็นอะไรพวกนี้นะครับ มินิโรงงานขนาดเล็กนะครับ ได้เช่นกัน จากตรงนี้ออกไป ถนน 304 ครับ ประมาณ 3 กิโลนะฮะไม่ถึง 3 กิโลเมตรนะครับถ้าออกเส้น วัดทุ่งประพาสนะครับ ไม่ถึง 3 กิโลประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้น นะครับ แต่ถ้าออกไปคลองลังนะครับ ประมาณ 3 กิโลเมตร ไปโลตัสบิ๊กซีประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับ ไปนิคมอุตสาหกรรม 304 5 กิโลเมตร นะครับ จะ ขายตั้งแต่แปลงสุดท้ายก่อนนะครับ ตั้งแต่แปลงนู้นนะฮะแปลงที่ธาราเดินมา และก็ไล่เรียงลงมานะครับ ท่านก็สามารถมาจองได้นะมาคุยกับเจ้าของเขาได้นะครับ ว่าจะเอาแปลงไหนอะไรยังไงครับ เงื่อนไข ครับราคา 1,500,000 บาทต่อไร่นะครับ 1,500,000 บาทต่อไร่ไม่ใช่ต่อแปลงนะฮะต่อไร่นะครับ เนี่ยแปลงหัวมุมนี่1 ไร่ 3 งานนะครับ หัวมุม โค้งตรงนี้ ทำบ้านจัดสรรได้สบายเลย ราคาเหมาแปลงนี่ถูกกว่านี้นะฮะ ท่านก็ลองมาคุยดูนะครับ ถ้าเกิดท่านสนใจ ไม่ไกลจากนิคมอุตสาหกรรม 304 นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคกบินบุรี นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรี ไม่ไกลมากนะตรงนี้ เดินทางเข้าออกสะดวกครับทางกว้าง กันไว้ 8 เมตรตลอดแนวเลย นะครับ แปลงนี้ก็จะหันหน้าไปทางนี้นะครับ ไปตัดกับแปลง2 ไร่ 2 ไร่นะฮะไล่มา เรื่อย ที่ดินตรงนี้มีอนาคตแน่นอนนะครับ โครงการบ้านจัดสรรกำลัง ขึ้นมาฝั่งนี้ นะมีหลายโครงการที่กำลังขึ้นนะครับ เราซื้อที่ได้ถูกเราก็ขายถูกพอขายถูกลูกค้าก็เยอะนะครับ ซื้อที่แพงเราขายแพงมันก็ ฐานลูกค้าที่เขาทำงานมันก็ ลำบากนะครับถ้าเกิดว่าทำบ้านจัดสรรนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มองเห็นหลังคาไหมครับตรงนั้น มีโครงการบ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวด้วยหลังใหญ่ด้วยนะครับตรงนั้น นู่นแหละครับไปจนถึงทางลาดยางฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวธาราพาเดินไปดู อยู่หลังอบต.กอกสมบูรณ์นี่เอง ตรงนี้ก็มีบริษัททากาเนะนะครับที่มาตั้งฐานผลิตอยู่ตรงนี้ ก็ทำให้ชุมชน มีการมีงานทำนะครับสร้างความเจริญให้กับชุมชน ตรงนี้ จากตรงนี้ไปแค่ประมาณ200 เมตรนะครับบริษัททากาเนะ ไม่มีหลุมมีบ่อนะแปลงนี้ ไม่มีหลุมมีบ่อ เมื่อก่อนนี้ครับให้เช่าปลูกมะละกอ ตอนนี้ เขาเปลี่ยนแนวไปปลูกมัน สำปะหลังหมดแล้วนะ เนี่ยครับฝั่งนี้ก็ออกถนน3079นะ ตรงข้างๆบริษัทยูนิโก้ นะครับโครงการหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ด้วยนะครับอยู่ตรงนั้น นะที่ยังไปได้อีกนะฮะไปตามแนวลูกตามแนวลาดยางตรงนี้ไปอีก นู่นเลยครับตามแนวโค้งไปนู่นเลย โค้งตัว S นะฮะตรงนี้ เนี่ยครับไปชนกับสวนยูคาของ WA นะฮะตรงนั้น ฝั่งนี้ ไฟฟ้าแรงสูง3เฟสด้วยนะฮะท่านใดต้องการใช้ไฟแรงสูงไฟแรงต่ำก็มี นะครับ ตรงนี้ก็ลัดออกไป โครงการบ้านสวนพฤกษานะครับแล้วก็ออก คลองลังได้เช่นกัน ครับจากตรงนี้ไป สวนพฤกษาก็ประมาณ1 กิโลเมตร นะจากตรงนี้ออกไปถนน304ก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นี่แหละครับยัง เป็นแนวไปอยู่ฝั่งนี้นะครับทั้งหมดแล้วรวมๆแล้วเกือบ30 ไร่นะครับแต่ว่าทางเจ้าของที่ก็แบ่งขายให้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจแปลงเล็กหรือว่าจะ ควบ2แปลงเลยก็ได้นะ ราคาที่ 1,500,000 บาทต่อไร่ นะครับตำบลกอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ธาราสังหาปราจีนนะครับพาทุกท่านเข้าชม ที่ดินที่ต้องการที่จะขายยกแปลงหรือว่าแบ่งก็ได้นะ มาเลือกชมเอานะครับ โฉนดพร้อมโอนเลยแปลงนี้ ท่านใดสนใจติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามานะครับที่ เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 08601 2856 08601 83 ตัวต่อด้วย56นะครับ ธาราสังหาปราจีน ยินดีที่พาทุกท่านเข้าชมพื้นที่จริง ราคานั้นคุยเจ้าของเขาเลยครับ คุยกับเจ้าของเขาได้โดยตรงเลยแปลงนี้ ไม่มีกั๊กนะฮะถ้าท่านสนใจมาชมแล้วถูกใจก็ไปคุยเลยครับ ต่อสายเลย นะ คุยกัน ได้ราคาไหนก็ราคานั้นนะครับคนซื้อพอใจคนขายพอใจจบ ที่การ ทำสัญญาและก็โอนนะครับตรงนี้ ครับวันนี้นั้นธาราสังหาปราจีนนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่อยู่ต่างประเทศที่ติดโควิดอยู่ช่วงนี้ ไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้การเดินทางมาประเทศบ้านเกิดตัวเองค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะว่าต้องจองคิว หลายๆอย่างนะครับ ก็ หากท่านได้ฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็ธาราอสังหาปราจีนนะครับเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งดวงนะครับสู้ๆนะครับ และก็ทุกท่านที่ประกอบกิจการประกอบธุรกิจนะฮะขอให้ท่านมีลูกค้ามากมายมาอุดหนุนสินค้าของท่าน ให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับเงินไหลนองทองไหลมา ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ